สุดยอด
กลับมาแล้ว
ใช่แล้วนะคะ อยู่กับเราสองคนต่อเลยกับ V Japan BRAVO by Oishi Green Tea นั่นเองค่ะเสียงกรี๊ดดังกว่าครั้งที่แล้วอีก
ถูกต้องนะครับ Sure นะครับเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Trick มาแล้วนะครับ Of course, they're coming here tomorrow นะครับ
ใช่ แล้วค่ะ
to play a show, a special mini concert and handshaking event นะครับผมที่
ใช่แล้วค่ะ
Route 66 ครับ
ถูกต้องนะคะ หลายคนอยากเจอแล้วไงทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ
ถูกต้อง
หัวหน้าวงเนี่ยนะคะ ก็คือมาโกโตะนั่นเอง แต่ว่าคราวนี้นะคะ
Makoto เองครับ
มากับสมาชิกใหม่แล้วก็ฟอร์มวงใหม่ขึ้นมากับวงที่มีชื่อว่า Trick นั่นเองค่ะ
ถูกต้อง Trick นะครับ อยากเจอแล้วครับผม
เจอเลยละกันพี่ไม้
โอเค ดีมาก
อยากเจอ Trick ยังคะ อยากแล้วขอแบบกรี๊ดดังๆหน่อยดังจนเขาต้องออกมาเลยนะ
อยากเจออยากแล้ว นั่นแหละ Scream
กรี๊ดเลย
ขอเสียงหน่อย สวัสดีครับこんばんは
มาแล้ว
สวัสดีครับこんばんは
นี่
สวัสดีครับこんばんは
โอ้
ครับผม
เชิญนั่งเลย มาแล้วนะคะ
ว้าว
สุดยอดมาครบทุกคนแล้วสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีพี่บิ่มด้วยนะคะ
ถูกต้อง สวัสดีครับผม
พี่บิ่มมาทำหน้าที่เป็นล่ามให้กับเราในวันนี้นะคะนี่ค่ะพี่บิ่ม
Welcome welcome ใช่ ใช่ครับ คุณบิม
ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนนี้แฟนๆก็โหรอกันหมดแล้วเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนเลยนะคะ แนะนำตัวทักทายแฟนๆหน่อยละกันค่ะ
ครับผม
まず自己紹介お願いします。คุณสั่งค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับผมชื่อมาโกโตะครับ
มาโกโตะ
ผมรัก
<laughs>
ชื่อเสร็จค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อชูเซ on bass ครับ
อ่า
นี่พูดเป็นภาษาไทยด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
เออเนาะ
Oh, hi. Nice to meet you. My name is Shin and sorry, guitarist. Thank you.
อ่า
เสียงกรี๊ดดังมากค่ะ
สุดยอด
私の名前はタイジです。
คุณไทจิค่ะ
トリックのギタリストです。
ค่ะ
よろしく。
กีตาร์นะคะ
อืมอ่า
ドラムのあやとです。お願いします。
คุณอายาโตะนะคะมีหน้าที่เป็นมือกลอง
อ่าสุดยอด Welcome ครับผม
รองให้กับวันนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เออดีมากครับ Welcome to our show ครับผม
ค่ะ
แล้วก็อยากถามว่า how did you come together as a band ครับผม
皆さんはどのようにして集まったんですか？
もともと僕と、ベースの、
ค่ะ
リーダーの修正さんと、友達で、そこからまあ、バンドやらないかって誘いがあって、それがまあきっかけでみんなこう、仲間たちが集まって結成されたバンドです。
ก็คือตอนแรกคุณมาโกโตะซังกับ คุณชูเซะเนี่ยค่ะเขารู้จักกันนะคะเป็นเพื่อนกันก็คือมาคุยกันลองคุยกันแล้วก็ชวนกันทำวงขึ้นมาแล้วก็จากนั้นก็ไปเรียกเพื่อนๆที่เรารู้จักกันแต่ละคนมา
ค่ะ
รวมกันเป็นวงค่ะ
วง Trick ขึ้นมาเลย
มาก
ค่ะ
นะคะแหมแต่ว่าถามถึงวง
เออเกิดแบบนี้
Trick แล้วใช่ไหมพูดถึงคุณมาโกโตะแล้วเนี่ยจะไม่พูดถึงลูซิเฟอร์ก็จะไม่ได้เนาะก็เลยอยากถามนะคะว่าแล้ววงลูซิเฟอร์เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ใช่ ถูกต้อง
誠さんに対する質問ですけれども、ファンの皆さんはルシフェルのボーカルとしての誠さんの、活躍は、まだ続けるのかを知りたいので、教えてください。
はい。はい。まあ、僕は今基本的にまあ、TRICK に、このバンドに力を入れてまして、で、日本では、10月に、まあ、新曲ですよね。
10 月
音源としてルシフェルの新曲を、まあ、
ค่ะ
出す予定がもう決まってます。はい。
10月にですね。
อืม
ก็คือจะมีเขาจะปล่อยซิงเกิลออกมาในนามของวงลูซิเฟอร์อีกในช่วงเดือนตุลาคมค่ะ
อ๋อก็ติดตาม
อ๋อ
ยังติดตาม
ได้เนาะทั้งลู
โอเค
ได้
ซิเฟอร์แล้วก็ทั้ง
จะมี
Trick เลย นะคะตุลาคมนี้เลย
for sure นะครับ
ค่ะ
ค่ะ เนี่ย
Of course Lucifer's not going anywhere
ก็ ตุลาคมใกล้แล้วอ่ะพี่ไหม
ใกล้แล้ว
เนี่ยเดือนหน้าเองนะอีกไม่อีกอาทิตย์กว่าๆเท่านั้นเองไงก็รอติดตามกันได้เลยนะ
นั่นแหละ ถูกต้องครับ
คะ
for sure เออ
คราวนี้กลับมาถึงวง Trick บ้างดีกว่า
ได้ครับผมอยากถามว่าทำไมถึงชื่อ Trick ครับ
TRICK の名前の由来は何ですか？
じゃあ、リーダー。
あ、はいは
อ่า
い。そうですね。こう音をね、一つずつ重ねることによって起きるマジックというかトリックっていうものをこのバンドで起こしたいと思って、TRICK っていう名前をつけました。
はい。
ค่ะ
ก็คือคำว่า trick เนี่ยเหมือนเป็นการเล่นในการทำดนตรีของเขาเนี่ยเหมือนเป็นการใส่ trick ลงไป คือการเอาดนตรีมาผสมผสานกับดนตรีของเขาแล้วเกิดเป็นดนตรีใหม่มันเหมือนคล้ายๆการเล่น trick อย่างหนึ่ง
อ่
อ๋อมีที่มาที่
ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ
า
ไป
ชื่อ
อ๋อ I see
อ๋อพูดถึงแนวเพลงดนตรีเป็นแนวใหม่แล้วนี่คือเป็นแนวไหนยังไงคะ
อืม อยากรู้ครับ
音楽のジャンルっていうのは
そうですね。
何ですか？ TRICK という。
まあ、ハードロックをベースにした、サウンドなんですが、まあ、普通ではない、
อืม
また一味違う、
ค่ะ
ก็คือ
うん、
อืม
音楽をしよう。
พื้นฐานแล้วเนี่ยเป็นฮาร์ดร็อกแต่
อืม
Hard rock
ว่าเราก็ผสมผสานอย่างอื่นมาให้ดูเป็นแนวฮาร์ดร็อกที่แปลกขึ้นค่ะ
ตามชื่อ Trick อย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแปลขึ้นยังไงครับผม
มีการถ่ายรูปด้วยอ่ะ <laughs> น่ารักมากเลยถ่ายรูปนะคะ
生放送中ですよ。โอ้โหสุดยอด
ตอนนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่ไม่ใช่
あの、
มีคนขี้เล่น
หรอ
ツイッターに貼るんだって。
คือเขาบอกว่าเขาจะเอาไปลงใน Twitter ค่ะ
อ๋อดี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 
อยากให้แฟนๆได้เห็นสามารถเช็คได้เลยตอนนี้
Follow me, follow me, ツイッター、ツイッター。
เขาบอกว่าขอให้ติดตาม follow
ขอ
ติดตามยังไงครับ
Twitter เขาด้วยคือ follow
ทวิตเตอร์เขาชื่ออะไร
แล้วก็
Twitter
คะโมโตะ
at ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
at
すみません。 Twitter の
じゃあ、発音いい人が。
アカウントは何ですか？
Makoto Koshinaka.
มาโกโตะ
マコトコシナカ
誠腰だから。
โคชินากะ
นะคะใช้ภาษา
Twitter.com/Makoto Koshinaka.
ก็ อา excellent
มาโกโตะโค่ชินากะ
follow กันได้เลยนะ
ใช่
เออดีดีดี
นี้มีสดๆแบบนี้เลยด้วย
ค่ะ
นั่นแหละ
แสดงว่าเขาชอบถ่ายรูปใช่ไหมคะปกติ
เขาชอบถ่ายรูป
ดีมาก
写真撮るのが好きなんですか？
あ、そうですね。アップしたいです。
<laughs> โอเคทำถึง Trick ต่อครับผม
はい。
ค่ะ
เพลงแรกซิงเกิลแรกก็ยังไม่ได้ออกครับผม
ค่ะ
ซิงเกิลแรกเป็นยังไงบ้างครับผม
これから出すシングルっていうのはどんな感じなんですか？
ค่ะ
ก็คือว่าซิงเกิลแรกเนี่ยคือเขาคิดว่าเขาจะออกเล่นคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆจนเขาคิดว่าเพลงแนวไหนที่เหมาะกับการที่จะมาเป็นซิงเกิลแรกของเขาค่ะก็คือเรียนรู้ไปกับการเล่นคอนเสิร์ตไปหลายๆครั้ง
อ๋อ แล้วก็ค่อยมาเลือกเพลงอีกที
ค่ะ ใช
แล้วค่อยรู้
นึง่ใช่ไหมคะโอเค
ค่ะ ก็คือมีการปรับ
โอเคได้ได้เลย
ใช่นะคะแต่จริงๆถึงแม้ว่าซิงเกิลแรกจะยังไม่ได้ออกเนี่ย
เปลี่ยนตลอด
แต่ว่าหลายๆคนก็รู้แล้วว่ามีการฟอร์มวง
ถูก
TRICK เกิดขึ้น ก็เลยอยากทราบถึง
อยู่แล้ว
feedback นะคะของแฟนคลับชาวญี่ปุ่นหน่อยค่ะ
อืมอืมอืม
日本人のファンの反応はどういかがですか？
まあ、日本ではその TRICK として、去年からまあコンサートを重ねてまして、で、実際、まあ、明日、タイでコンサートが、の後もまあ日本でもツアーが控えてて、まあ、本当にやっぱり日本っていうのをまあ拠点にして、そのバンドをまあ、まず地盤を作って、
ค่ะ
それでまあ、最高の状態でまあ、明日だけじゃなくて、まあ、これからも TRICK として、まあ、タイでコンサートを重ねていけたらなと思ってます。
日本に戻っても日本のファンの反応。
うん。うん。日本のファンの反応は、まあ、その中で、ものすごく、まあ、あったかいというか、うん。
ค่ะ
ก็คือวงนี้คือพื้นฐานเขาก็เริ่มต้นจากประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วดังนั้น
通訳してくれない。
การตอบรับของแฟนเขาเนี่ยค่อนข้างจะอบอุ่น
อืม
ค่ะมีการต้อนรับอย่างอบอุ่น
短い。
อบอุ่นดีมากเลยใช่ไหมคะที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วย
เออ อยู่แล้วครับเออแล้วก็อยากถามถึงคอนเสิร์ตพรุ่งนี้ด้วย อันนี้ก็เป็น the first concert in Thailand of you guys นะครับ
ค่ะ
Do you have anything special planned? Any sort of tricks?
うん。
Anything of that sort?
明日
はい。
の、ライブについてですけれども、そのライブの見どころっていうのは。
まあ、まあ、日本のコンサートでも披露してない、まあ、新曲とか、まあ、そういうものを初めて披露したりとか、まあ、あとはやっぱりその、まあ、僕個人は、まあ、リュシフェルとして、何度も、まあ、足を運んだりコンサートやったりしてるんですけど、またそれとはこう違う、まあ、特別な思いが TRICK にあるので、まあ、そこでまあ、本当になんか最高のライブをやりたくて、まあ、今からでもステージに立ちたい気持ちでございます。ございますとおかしいな。
<laughs>
<laughs>
ก็คือ
そうでございます。
そうでございます。
<laughs> เขาบอกว่า
フォーマルな感じ。
พรุ่งนี้นะคะเขาจะเล่นในนามของวง TRICK เนี่ยเขาตั้งใจที่จะเล่นมากและมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะเล่นเพลงที่ไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนแม้กระทั่งที่ญี่
ค่ะ
โอ้โห
ปุ่นค่ะก็คือให้แฟนๆ
โอ้โหมาเล่นที่
พิเศษ
ติดตามกันได้
ไทย
จริง
ที่ไทยที่แรกเลย
ใช่
ๆโอ้โห
พิเศษมากแฟนคลับชาว
ค่ะ
รู้สึกดีอะ
ไทยนี่แบบว่าดีใจแน่นอนนะคะ
sure อยู่แล้วครับ
ใช่พูดถึงแฟนคลับชาวไทยนะคะ ก็นี่ไงเขาจะได้เจอกันเต็มๆนะคะ ในวันพรุ่งนี้แล้ว
ถูก
แต่วันนี้ก็มีเจอไปบ้างแล้วหลายคนเลยอยากถามถึงความรู้สึกนะคะ
อ่าฮะ
ของสมาชิกในวงว่าแฟนคลับชาวไทยกับชาวญี่ปุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
อืมอืม
ถามไล่ทีละคน
ได้เลยค่ะ
อ๋อ日本のファンとタイのファンの違いはどうですか？
そうですね。まあ、見ての通り、あったかい、もう暑いですよね。
เขาบอกว่า <laughs> แฟนเยอะมาก
寒くない？
พูดภาษาไทยได้ด้วย
แฟนเยอะมากอบอุ่นมากอบอุ่นจัง
ฟังออกเปล่า
ポムラック！
最高だった。
โหยโหย
น่ารักอ่ะ
แฟนคลับเขินกรี๊ดดีใจกันใหญ่เลยทำไมเขาพูดภาษาไทยเก่งจังเลยอะคะพี่
เฮ้ยหน้าแดงอ่ะแดงเลย เป็นหน้าด้วย น่ารักอ่ะเอออยู่แล้วครับ
จริงเขาพูดภาษาไทยชัดมากเลยเนาะพี่
มาประเทศไทย 19 ครั้งแล้ว
ชัดเลย
ไม้ ชัดมากเลยผมรักครั้งที่ 19 แล้ว
ครั้งนี้ครั้งที่ 19 ของเขาที่มาเมืองไทย
ครั้ง29หรอ
ครั้งที่
9 ครั้งที่ 19ที่มาเมืองไทยเลยพูดผม
เอาที่ 19
19 19 回
รักคุณชัดมาก
โอ้โหชัดเลย
目ですよね、
そうですね、今回で、はい。もう次回も記念すべき20回になります、もう。
จำได้
ถ้าครั้งหน้าเนี่ยเป็นครั้งที่
はい。
20 แล้วเขามันน่าจะเป็นความทรงจำที่ดีอีกครั้งหนึ่งของเขาค่ะ
สุดยอด
น่าฉลองมากค่ะ
แน่นอน
เออเฮ้ยเคยสัมภาษณ์มาโกโต้3 ปีที่แล้วนะครับผม
จำได้ไหมคะจำพี่ไหม
เขาน่าจะจำไม่ได้มาก
3 年前にインタビュー
แต่ตอนนั้น
合ってますね。うん。
覚えてます
うん。
เพราะว่า
か？
ไมเคิลมาใหม่ๆนะครับเป็นวีเจใหม่แล้วก็ตื่นเต้นมากที่จะเจอพี่มาโกโต้เพราะว่าหล่อมากเท่
ค่ะ ยัง
その時は
มากครับ
นี
すごく緊張しました。
แล้วก็
่
เนื้อเต็มเลยครับ
เหงื่อออกเต็มเลยตอน
ใช่ไหมเนื้อออกเต็ม
すごい
นั้นพี่ไมค์ตื่นเต้นมาก
เลยครับ
汗かいてました。
นั่นแหละ 3 ปีแล้ว
ああ、でもなんかちょっと
その時すごい
3ปีแล้ว
書いてたかもし
緊張して。
3ปีที่แล้วค่ะ
れないけど、そんな全然気づかなかったですよ、全然。
เขา
大丈夫ですよ。
ไม่รู้สึกเลยว่าคุณไม้ตื่นเต้น
โอ้ ตื่นเต้นมากครับผมโอ้ยโอ้ยสุดยอด
สุดยอดเห็นไหม
โอ้ยโอ้ย
น่ารักมากถือว่าพี่ไมค์ก็เป็นแฟนคลับเขาคนหนึ่งเหมือนกันเลย
อ๋อค่ะ
อยู่แล้วครับ
นะคะ
マイクさんも誠さんのファンです。
นี่แล้วก็เอางี้ดีกว่าสมาชิกในวง
友楽君。
พรุ่งนี้นะจะมีคอนเสิร์ตเจอกับแฟนคลับใช่ไหมคะอยากเห็นแฟนคลับชาวไทยทำอะไรพิเศษพิเศษให้หรือเปล่า
明日ファンにこれしてくれたら嬉しいなっていうことは
はい。そうですね。まあ僕ら、まあ、もう全力でコンサートを盛り上げるので、まあ皆さんも、ファンのみんなも協力してもらって、このコンサートを成功するように、祈りながら盛り上げてもらいたいですね。はい。
何ですก็คืออยากเห็นแฟนๆเนี่ยสนุกให้เต็มที่ที่สุดนั่นคือเขาก็คือดีใจแล้ว อยากให้เต็มที่เนาะ
คนอื่นๆล่ะคะมีอยากเห็นอะไรเป็นพิเศษพิเศษเลยไหมคะ
他の方はいかがですか？
じゃあ、
This is my first time to came Thailand. I hope to see you and in live and Trick ready for the action.
Rock and roll!
นี่
Yeah,
ใช่ไหมท่าประจำใช่ไหมคะท่าประจำ
yeah.
やばい。スーさん、ちょっとドーパミン出てる、ドーパミン出てるから。ほら、ドーパミン出てるぞ。
สุดยอด
น่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
かわいいと。
สุดยอด
ชอบแฟนคลับแบบน่ารักมากันเต็มเลย
お前ちょっと快感覚えたらなんか。
何も用意してなかった。
เขาเป็นยังไงนะ
喋ってもらった。
น่ารักอ่ะเออ
かわいいと。
นี่แฟนคลับชาวไทยบอกว่าน่ารักนะคะ
かわいい。
ちょっと、
เดี๋ยวครับ
かわいい。
大志さんもじゃあ。
ครับผมรู้สึกยังไงบ้างสำหรับพรุ่งนี้ครับผม
明日のライブについて今の心境は
あ
どうですか？
あ、もう楽しい時間を皆さんと過ごせたらいいですよね。
ก็คือเขาหวังว่าพรุ่งนี้จะได้มีความสุขกับแฟนๆค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
โอเคนะ
โอเค
ก็แน่นอนพรุ่งนี้นะคะ ใครที่มีบัตรแล้วเนี่ยก็ห้ามพลาดไปดูคอนเสิร์ตกันให้ได้เลยนะพี่ไม้
เจอกันนะครับผม Route 66 The Novel ครับผม
ใช่แล้วค่ะ ส่วนใครยังไม่มีบัตรไม่เป็นไรนะ เพราะว่ายังลุ้นต่อได้อีกนะ เรายังมีมาแจกค่ะทั้งทาง
ถูก
SMS นะคะ แล้วก็การเล่นเกมด้วยเพราะฉะนั้นนะคะ
ใช่แล้วครับ
ยังไงเดี๋ยววง Trick ก็จะอยู่กับเราต่ออยู่แล้ว
ถูกต้องช่วงหน้านะครับผม we're gonna play a game together นะครับผม
ใช่ค่ะ Trick or Treat นั่นเอง
Trick or Treats เล่นกับพวกแฟนคลับด้วย
ใช่ก็ได้มาอยู่ใกล้ๆสมาชิกวง Trick ทุกคนอย่างนี้เลยนะคะ
ถูกต้อง
แต่ว่าใครจะได้เป็นตัวแทนเนี่ย เดี๋ยวยังไงรอติดตามช่วงหน้าเลย
ถูกต้องเออตอนนี้ดูมิวสิกวิดีโอกันบ้าโอเค
โอเค
we have of course Lucifer with Regret ครับ